สวัสดีครับผมนาย Run Thammarak ศรีชุ่มนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ อยู่โรงเรียนที่สิบร่วมเก้านะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำตัวของตัวเองนะครับ ในช่วงบรรยากาศช่วงวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ วันนี้ยังไม่ไปครับ แต่ไปพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะไปพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ แต่ผมไม่บอกครับว่าไปเที่ยวที่ไหนครับ เพราะว่าเป็นความลับครับ เป็นความลับ อยากรู้ก็ต้องดูคลิปไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพรุ่งนี้นะ วันนี้ยังไม่พาไป วันนี้เวลาห้าทุ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปถ่ายคลิป ช่วงนะครับ บรรยากาศเนี่ยครับ ข้างล่างเนี่ยครับ ว่าพวกผมกำลังปาร์ตี้กันอยู่เลย เดี๋ยวไปถ่ายคลิปดูกันนะครับ เจอกันครับ
Rhythm of blossoming nature.
ลีลาธรรมชาติงอกงาม
这是自然自发绽放的韵律之舞。
โอ้ยมือสั่นมือสั่นมือสั่น
Next up is the luminous jewel of Thai heritage.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่หัวลำโพงครับ ที่เมื่อคืนไกด์ไว้ว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยว ไปหาที่เที่ยวครับ ตามที่หัวลำโพงครับที่ว่าแต่เขาว่าเด็ดๆนี้ผมอาจจะไปนะครับ ไป แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปครับบางที่ก็ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าไปไม่ได้จริงครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็แดดก็ลมกำลังเย็นครับ ตามภาษาประเทศไทยดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตามในคลิปแล้วว่าจะไปไหนบ้างครับ ไปกันเลยครับเอาละครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ซอยสุกรสองครับ วันนี้ช่วงปีใหม่ ก็มาหาข้าวกินครับเพราะตอนเช้าว่าตอนนี้มันเช้ามากประมาณสิบโมงครับ เพราะว่าปกติผมก็ไม่ตื่นครับ ร้านดังๆเด็ดๆที่เขาว่ากันแล้วก็คนไม่เยอะก็ปิดนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอที่นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวครับต้มยำผมชอบกินเส้นหลักครับเอ้ยเส้นเล็กครับ ผมเลยสั่งเส้นเล็กครับ ก็ชิมไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็ ก็เหมือนปกติทั่วไปครับก็ต้องชิมก่อนครับ ชิมก่อนแล้วค่อยปรุงครับธรรมดาก๋วยเตี๋ยวไทยครับ มาตามตามกันได้ครับนี่ครับน่ากินมากสีข้นมาก หมูชิ้นเยอะมาก เอาละครับพอดีตอนนี้เรากินเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มแบบอิ่มท้องนะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะไปอิ่มบุญในการครับ ที่ว่ารถตรงข้าม ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรากินนะครับ ตรงนู้นนะครับ มันเป็นวัดพอดีครับ วัดตรงนี้นะครับเขาชื่อว่าวัดไตรมิตรครับ เราจะไปทำบุญกันเลยนะครับ ตอนนี้ไปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ขึ้นมาอยู่ถึงจุดสุดสูงสุดของวัดไตรมิตรแล้วครับ ตอนนี้ก็ผมอยากจะถ่ายทุกคนดูนะ แต่เขาห้ามถ่ายวิดีโอครับ ผม ผมไม่รู้จะถ่ายแต่ผมเขาบอกถ่ายรูปได้แต่ผมจะ ดูผมเอารูปแบบบรรยากาศไว้เดี๋ยวแปะไว้ครับ แบบ แปะแล้วผมจะบรรยายนะครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ
คือที่ผมไปดูมานะครับ มันจะเป็นการกำเนิดจีนในยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าจีนนะครับศาลเจ้าขนาดเล็กนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการทำขนมถ้วยจีนแบบโบราณนะครับ จะเป็นการทำก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่ผมไปเจอเขาเรียกครับที่สักการะบูชานะครับเป็นของ ที่เป็นของวัดไตรมิตรนะครับ แต่มันอยู่ข้างล่างจากไอ้ยอดที่ผมขึ้นไปมาครับ อันนี้เขาถ่ายวิดีโอได้ครับ ผมเลยถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ท่าน้ำ ราชินีกันนะครับ เดี๋ยว เสร็จตรงนี้ก็ไปกันเลยครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงท่าเรือราชินีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปที่เราจะจะไปนั่นก็คือวังหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปวิดีโอ แบบนั่งเรือให้ทุกคนดูนะครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงครับทุกคน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการนั่งเรือไปที่วังหลังนะครับ จากท่าน้ำราชินีครับไปวังหลังครับ ผมก็ในนี้นั่งเรือเป็นครั้งแรกครับ ส่วนตัวผมก็สนุกดีครับ ผมชอบนะครับ แบบนั่งเรือไปดูวิวไปบรรยากาศลมพัดเย็นดีครับ ผมชอบครับอยากให้ทุกคนมานั่งดูครับ ใครที่ไม่เคยลองครับ ก็ มาลองกันได้กันได้ครับ ผม แนะนำอีกหนึ่งเสียงครับ เพราะว่ามันสนุกจริงๆครับ ผมสำหรับผมมันเพลินดีครับ ถึงวังหลังนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านวิปครีมคุณอำนวยนะครับ ผมได้สั่งวิปครีมในตำนานมาครับ แล้วก็สั่งบิงซูสตรอเบอรี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับ อร่อยด้วยครับ ผมลองสั่งมากินกับเพื่อนแล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวลองไปดูกันได้ครับ ลองมา ชิมมาชมกันได้ครับ มาที่นี่ ชื่อเสียงเขาล่ำลืออยู่แล้วครับ อร่อยจริงครับร้านนี้ บิงซูเสร็จแล้วครับพวกผมก็เลยมากินนี่ต่อครับ อรไทยซูชินะครับ อันนี้ผมก็เลือกดูเมนูแบบมีหลายเมนูนะครับ มากน่ากินมากเลยนะครับ แล้วผมก็เลือกสั่งมาเป็นนี่ครับ พวกนี้ครับ เป็นพวกซูชิที่ผมสั่งมาครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ดูนะครับ อันนี้ น้ำซุปครับ อร่อย อร่อยนะครับ อันนี้ผมลองชิมแล้วครับ กินกับ ปากตัวเองเลยครับ แล้วอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับ โอ้ อันนี้เนี่ย ผมดูไปผมก็หิว เริ่มหิวแล้วครับ ผมรู้สึกผมต้องสั่งตอนคืนอยู่แล้วครับ ที่ผมใกล้จะกลับแล้วครับ ผมเลยมาแวะซื้อขนมปังกินกันครับ อันนี้เป็นขนมปังครับ ก่อนกลับผมก็เลยมาแวะซื้อกัน เป็นของส่งท้ายครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงตอนเย็นแล้วครับ เราก็จะกลับ จะกลับแล้วครับ เตรียมตัวกลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วครับ โอ้ ตรงนี้แสงสว่างมากครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับ ตอนลงเรือครับ ตอนเย็นนะ ขึ้นเรือผมอาจจะถ้ามีโอกาสผมอาจจะถ่ายวิวให้ครับ แต่ ไม่รู้ว่าแบบ เรือของใครผมไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ผมผมมันกล่อมผมเกือบหลับเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ถ้ามีโอกาสถ่ายวิวเดี๋ยวผมถ่ายให้นะ
ก็จะเป็นบรรยากาศสุดท้ายของคลิปนี้ครับ เป็นการนั่งเรือครั้งสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ผมก็สนุกมากครับที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนแบบลองปล่อยตัวปล่อยใจมาแบบทำอะไรใหม่ๆบ้าง เช่นเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยครับ นั่งเรืออะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ครับก็ถึงสถานีลาดกระบังแล้วนะครับ อ่ามาถึงลาดกระบังครับ ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่า พลังงานหมดแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วครับ ไว้ว่า วันนี้ อะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบด้วยครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็คือ รูปภาพพวกนี้นะครับ มันเป็น รูปภาพที่สำคัญสำหรับผมนะครับ ก็คือ มันเป็นช่วงเวลาในชีวิตของผมนะครับ ที่ได้อยู่กับพวกเพื่อนๆในเป็นปีสุดท้ายนะครับ ของบางคนอาจจะไม่สำคัญนะครับ สำหรับผมมัน การที่ได้อยู่กับเพื่อนนะครับ เราเป็นอะไรที่สบายใจที่สุดนะครับ ก็คือตอนนี้ ใครที่กำลังรับชมรับฟังคลิปอยู่ครับ ก็คือ ผมอยากให้ทุกท่าน ใช้เวลาที่เหลือกับเพื่อนให้ นานที่สุดนะครับ ก็คือ เราก็จะจากกันแล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า อยากให้ทุกคนเก็บความทรงจำ ให้ได้มากที่สุดครับ ผมยอมรับเลยครับว่าผมไม่ค่อยเก็บภาพ ไม่ค่อยถ่ายรูป ไม่ค่อยถ่ายคลิปกับเพื่อน เพราะว่าพวกผมมันก็ ส่วนใหญ่มักจะจมไปกับบรรยากาศรอบตัวครับ เพราะว่า ไม่มีใครโฟกัสหรอกครับว่าต้องถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรกัน สุดท้ายนี้ ผมอยากบอกว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับช่วงปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year ขอบคุณครับ